สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม คาเดเคียว Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการบอกวิธีเล่นของเจ้าตัวโรคุโด มุคุโร่ สิบ ปีข้างหน้ากันนะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้ผมก็ปั้นมาเยอะมากๆแล้วนะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดู status ก่อน ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการปั้นกันก่อนเลยนะครับผม มา อย่างแรกเลยพื้นฐานนะครับก็คือการที่อัพช่วยเหลือให้เต็มทุกช่องนะครับผม ห้า ช่องเลเวลสี่ แล้วก็การอัพ skill แหวนให้เต็มครบ สาม ช่องนะครับ เพื่อปลดล็อก skill นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ควรจะทำนะ แล้วในส่วนของเลเวลเนี่ย จะอัพช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะในส่วนของเลเวลเนี่ยมันก็จะมาเพิ่มส่วนของโจมตีป้องกันแล้วก็ เอช พี นะครับ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอาวุธกล่องกันนะครับผม ในส่วนตัวของผมเนี่ยใช้เป็นอุปกรณ์ป้องกันอมตะนะ เพราะเพื่อที่จะเอามากลบจุดอ่อนของมุคุโร่นะครับผม เพราะ skill สามเนี่ย เหมือนว่าจะถูกปรับใหม่มาให้โดนขัดได้นะครับผมตอนที่เรากำลังไล่เนี่ย ถ้าเขาใช้ skill มาพอดีเนี่ย เราจะโดนขัดนะ แล้วเราจะเสีย skill สามฟรีเลย แล้ว cooldown นานมาก อืม หรือใครจะใช้เป็นออกแนวสายควบคุมก็ได้นะครับ ใช้เป็นเครื่องกำเนิดเอกพจน์ หรือว่าเครื่องยิงน้ำแข็งก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอมตะ ก็สามารถใช้อุปกรณ์กำบังแทนได้นะครับผม ก็จะเป็นล้างซีซีเหมือนกัน แต่ต้องห้าดาวนะ ถ้าสี่ดาวแบบผมเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้นะครับผม มันก็จะแค่เพิ่มเกราะเฉยๆ โอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของการ์ดเสริมกันดีกว่านะครับผม ผมใช้เป็นเซตนี้เลยนะ ฝึกฝนหมดดับเครื่องชนนะครับผม สี่ใบ แล้วก็การ์ดที่บวก critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสองใบนะครับผม อืม อ่ะ ออฟหลักก็จะเน้นเป็น critical damage นะครับผม พยายามหาออฟรองเป็น critical กับ critical damage อยู่ด้วยกันนะครับผม โอเค แต่อันนี้มันก็จะมีบางใบที่ยังไม่สวยอยู่นะครับผม อันนี้ผมขอถือโอกาสทำเลยแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมบอกดูใบที่สองนะครับผม อันนี้ก็ status ล่างดีแล้วนะ แต่ผมอยากเปลี่ยนอันบนนิดหน่อย เปลี่ยนเป็นพลังโจมตีนะครับผม อยากได้มากเลย จะได้แรงขึ้นไปอีกนะครับผม ไปเลยใบแรก โอ้ย ไม่ดี ใบที่สอง ไม่ได้ ใบที่สาม อ่า <laughs> มาไวดีนะ โอเค อันนี้เราเก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปอัพที่หลังนะครับผม ก็จะต่อมาก็จะเป็นใบนี้นะครับ ใบนี้ ผมอยากให้มันเด้ง critical กับ critical damage เยอะกว่านี้หน่อยนะ มาต่อมา ปึ๊บ ใบแรก โอ้โหย โอเค เอาก็ได้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปั้นตัวโรคุโดมุคุโร่สิบปีข้างหน้านะครับผมก็มีเปิดการ์ดเสริมให้ดูนิดหน่อย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นกันเลยนะครับผม ไปกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดู combo ทีละอันกันนะครับผม เริ่มมาด้วย combo พื้นฐานเลยนะครับ ก็คือการกด skill สาม แล้วก็ต่อด้วย skill สอง ต้องกด skill สองในจังหวะที่พอดีนะครับผม ถ้ากดเร็วไป หรือกดช้าเกินไปเนี่ยมันจะเบานะครับผม อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ปึ๊บ แล้วรอสักแป๊บนึงแล้วก็เสียบ อ่า ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะไม่ใช้ skill หนึ่งเลยนะครับผมแทบจะไม่ใช้เลย นอกจากที่จะเซตให้ ulti เล่นนะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามาดู combo อันต่อไปนะครับผมเป็น combo ที่แรงนะ แล้วกด reset กดสามอีกทีนึงแล้วก็กดสอง อันนี้เหมือนเป็นการแทบจะการันตีการตายเลยนะครับผมแต่มันจะใช้ มันจะใช้ mana ข้างบนเนี่ยเยอะมากเลยนะ อืม ก็ถ้าจะเอาชัวร์ให้ตายจริงๆเนี่ยก็ใช้ combo นี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยว มาเราได้ ulti แล้ว เดี๋ยวรอเปลี่ยนตัว เปิดกล่อง อ่ะ ทีนี้วิธีการทำให้ ulti โดนง่ายๆเนี่ยก็คือเราจะใช้ skill หนึ่งเซตอย่างที่ผมบอกนะครับผม เพราะ ulti ตัวนี้เนี่ยใช้ยากมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวหาเขากัน ปึ๊บ พอเขาเด้งแล้วก็ใช้ ulti ตามไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้ ulti เดี๋ยวเราลอง test ดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็น combo ถ้าเก็บ mana นะครับผม เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ก็คือการกด skill สาม แล้วถ้าเขายังยืนอยู่ที่พื้นเนี่ยเราก็ตีนิดนึง แล้วก็ค่อยเสียบทีหลังนะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คอมโบ ซึ่งคอมโบเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ คอมโบนะครับผม โอเค ถ้าใครไม่ทันตรงไหนเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม หวังว่าจะ เป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ